อยากจะเติมเกมยังไงให้คุ้มไหมครับ ต้องนี่เลยครับ Razer Gold จำหน่าย Steam Wallet และ Sony Psn สะดวกปลอดภัย จ่ายเงินได้หลายช่องทาง เอาไปเติมเกม Once Human ได้ด้วยนะ และที่สำคัญ เติมกับ Razer Gold สามารถเก็บสะสมแต้ม Razer Silver ไปแลกของรางวัลสุดพิเศษ อย่างบัตรเติมเงินเกม และ gaming gear จากแบรนด์ Razer ได้อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิป กดไปเลยนะครับ
สวัสดีชาว Meta Human และคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิวปืน เอ็ม พี เอส ห้า Kumawink หลายคนเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากนะครับ หลังจากที่มีการปรับ patch ไปในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีปืนหลายกระบอกนะครับที่มีการปรับ nerf buff balance ไปนะครับ ก็ใครที่ไม่รู้ว่ามันมีปืนอะไรที่ปรับไปบ้างนะครับ ก็อยากจะให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับ ตัวคลิปนั้นเนี่ยมีการสรุปไว้เรียบร้อยนะครับว่าปืนอะไร buff nerf อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ซึ่งหนึ่งในปืนกระบอกนั้นนะครับที่มีการปรับมาให้ดีขึ้นก็คือ เอ็ม พี เอส ห้า Kumawink นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการปรับมาครั้งนี้เนี่ยทำให้ปืน Tac Bounce นะครับเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆ รวมถึงศักยภาพเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากจากเงื่อนไขที่มันเล่นง่ายตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเล่นปืน Tac Bounce มาก่อนเลย ตั้งแต่เริ่มเกมมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมมาหยิบปืน Tac Bounce เนี่ยหลังๆก็เลยช่วงที่รู้ข่าวนะครับว่าจะมีการปรับ keyword ของ Bounce ให้ดีขึ้นนะครับ และแน่นอนว่าพอมันปรับมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องบิวมันออกมาดูว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยเล่นยังไงได้บ้างนะครับ ในเวอร์ชันใหม่ของ Kumawink เนี่ยมีการปรับให้เล่นยังไงได้บ้าง และมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับอย่างแรกนะครับเราควรจะมารู้ก่อนเลยนะครับว่าปืน Kumawink มีการปรับอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นการรีไวให้แบบสั้นๆนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ เราควรจะรู้ก่อนเลยว่า mechanic การทำงานของ เอ็ม พี เอส ห้า Kumawink มันทำงานยังไงนะครับ เรามาดูที่ Weapon Feature กันนะครับว่ามันมีการทำงานยังไงของปืนกระบอกนี้นะครับสำหรับ Kumawink เนี่ยเป็นปืน เอส เอ็ม จี นะครับก็กระสุนเนี่ยก็อาจจะดูไม่ได้แรงมาก แต่หลักการทำงานของปืนจริงๆแล้วมันทำงานให้ตัว damage ที่ออกมาเนี่ยแรงมากขึ้นนะครับ จากตัว Weapon Feature นะครับเราจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำการ Trigger เป็น Bounce แบบ เอ โอ อี นะครับในการโจมตีเป้าหมายตรงนี้นะครับจะสามารถชิ่งออกไปได้สูงสุดถึง สาม ตัวเลยด้วยกันนะครับ และ Bounce ตรงนี้นะครับมันจะทำการ Trigger Rebound กลับมานะครับคำว่า Rebound ตรงนี้ก็คือ ถ้ามันไปกระทบกับเป้าหมายอะไรก็ตามนะครับมันจะชิ่งกลับมาเป้าหมายแรกที่เรายิงนะครับ ซึ่งความเสียหายที่มัน bounce กลับมาตรงนี้นะครับ มันจะ dealing เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ bounce damage นะครับ หมายความว่ายิ่งเรามีค่า bounce damage เยอะแค่ไหนนะครับ ตัว damage ที่มันชิ่ง rebound กลับมาเนี่ย ก็จะแรงมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการ rebound กลับมาเนี่ย มันจะไม่มีการชิ่งต่อหลังจากนั้นเลยนะครับ ก็หมายความว่าปืน Kumawink มันจะมีการชิ่งแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ คือชิ่งไป แล้วก็ชิ่งกลับมาที่เป้าหมายที่เรายิง มันจะมีการชิ่งแค่นี้นะครับ และฟีเจอร์ต่อมานะครับ หลังจากที่เราทำการ reload กระสุนนะครับ ตัว bounce trigger count เนี่ยมันจะเพิ่มมาอีก หนึ่ง เป็นระยะเวลา หก วินาทีนะครับคำว่า trigger count ตรงนี้มันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ เพราะว่าตัว trigger count ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ในกางเกง Sharp Blade ด้วยนะครับ เดี๋ยวอธิบายไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพประกอบแบบนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับภาพนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างในกรณีของ trigger count นะครับ ตัว ที ซี เนี่ยผมย่อมาจาก trigger count นะครับ ซึ่งอธิบายเป็นภาพแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ตัว bounce trigger count ที่มีการพูดถึงจากในตัว mechanic ของตัวปืน Kumawink และตัวกางเกง Sharp Blade Pants นะครับ มันทำงานแบบนี้นะครับ โดยปกติพื้นฐานเนี่ยตัว bounce trigger count เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือตามหลักการทำงานของตัว bounce ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรายิงเข้าเป้าหมายนะครับ กระสุนเส้นแรกที่เป็นสีเหลืองจะชิ่งออกไปหา Object ใด Object หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินหรือเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆนะครับในระยะ สิบห้า เมตร หลังจากนั้นมันจะทำการ trigger กลับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ trigger ไปเป้าหมายอื่น หรือทำการ rebound จากตัวเงื่อนไขของ Kumawink นะครับอ่ะนั่นจะเป็นเส้นสีม่วงที่พุ่งเข้าหาเป้าหมาย อันนี้คือเราจะมีค่า base trigger count เท่ากับศูนย์นะครับ ส่วนถ้าเราใส่กางเกง Sharp Blade Pants นะครับ หรือว่าแค่ mechanic อย่างเดียวของตัว Kumawink เนี่ย มันก็จะทำการชิ่งกลับมาเป็น สอง เส้นนะครับ เพราะว่าตัว trigger count มันบวกอีก หนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราใช้ทั้ง สอง อย่างรวมกันเลยนะครับ มันก็จะชิ่งมาถึง สาม ลูกแบบนี้นะครับ ตามภาพก็จะเป็นการชิ่งไปโดน object ข้างนอก หนึ่ง และก็ชิ่งกลับเป้าหมายเดิมถึง สาม ลูกเลยนะครับ และมันจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่แถมมาให้ก็คือ bounce damage จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่ากับว่าปืน bounce ของคุมะเนี่ยจะเน้นไปที่การ bounce rebound กลับที่เป้าหมายหลักนะครับ เป้าหมายรองที่มีการโดน bounce ครั้งแรกเนี่ยก็จะได้รับ damage ส่วนหนึ่งนะครับ แต่เป้าหมายหลักเนี่ยจะได้รับ damage เยอะกว่าปกติ เพราะว่าตัว rebound นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำการ reload กระสุนแล้วเพิ่ม trigger count นะครับ มันจะ rebound กลับเป็น สอง ลูกนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวปืนตามที่เราเห็นนะครับ จะมี tag impact ติดด้วยนะครับ ซึ่ง tag impact คืออะไรหลายคนถามมา ผมจะเสริมเนื้อหาตรงนี้ให้แล้วกันนะครับสำหรับ tag impact ตรงนี้นะครับ มันจะทำการสร้างความเสียหายที่มากขึ้นกับเป้าหมายที่เป็นประเภท Protocell นะครับ ซึ่ง Protocell เนี่ยจะมีไปทั้ง Meta หรือก็คือผู้เล่น รวมถึงพวก Animal อันนี้ก็เป็น Protocell นะครับ และก็จะมีในส่วนของ Vulture ด้วยในนี้นะครับ Vulture เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มใหม่นะครับที่อยู่ใน The Way of Winter นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นใน Malibus นะครับ มันก็จะใช้ได้แค่ สอง โบนัส ก็คือสำหรับตัวผู้เล่นกับตัว Animal นั่นเองนะครับ ส่วน damage พื้นฐานตามที่เราเห็นในระดับ tier ห้านะครับเลเวล สี่สิบ นะ damage พื้นฐานอยู่ที่ สองร้อยสิบหก Fire Rate เจ็ดร้อยห้าสิบ Magazine Capacity สามสิบ นัดนะครับ Crit Rate เริ่มต้นมี แปดเปอร์เซ็นต์ Weak Spot Damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็ Crit Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ซึ่งในหลักการทำงานของ Bounce นะครับ เรามาดูว่ามันคำนวณ Damage ยังไงนะครับ ตัว Bounce เนี่ยจะถูกนับเป็น Special Ammo Effect นะครับหรือก็คือปืน tag กายภาพ ผมขอเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ปืนไหนที่ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับสายธาตุพวกการระเบิดการเผาไหม้การติดน้ำแข็งหรืออะไรพวกนี้นะครับจะถูกนับเป็นปืนกายภาพทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ผมขอแยก category มันง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าปืนในสายของกายภาพนะครับมันจะใช้พวก weapon damage นะครับหรือว่า damage จากตัวปืนเป็นหลักนะครับในการเพิ่มความเสียหายนะและก็เสริมเนื้อหาสำหรับส่วน bounce ด้วยนะครับตัว bounce เนี่ยจะทำการ random นะครับในการไป trigger เป้าหมายเนี่ยในระยะ สิบห้า เมตรนะครับถ้าเกิดว่าในระยะ สิบห้า เมตรเนี่ยมันไม่มีเป้าหมายที่เป็นสิ่งมีชีวิต หรือว่าเป็น monster เป็นศัตรูอะไรพวกนี้นะครับตัวกระสุน bounce จะสามารถชิ่งกับทรัพยากรรอบข้างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหิน พื้นดิน โคมไฟอากาศหรืออะไรพวกนี้นะครับมันสามารถชิ่งกับ environment ได้นั่นเองนะซึ่งตัว bounce เนี่ยจะมีการคำนวณจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ weapon damage เอาไปคำนวณรวมกับตัว bounce damage นะครับทีนี้พอเรารู้เรื่องพื้นฐานของ Kumawink แล้วนะครับว่ามันทำงานยังไง เราจะมาดูในส่วนต่อไปนะครับที่มันเป็นปัจจัยสำคัญรองเหมือนกันนะครับที่รองลงมาจากตัวอาวุธเลยนะครับคือ Key Gear นะครับ Key Gear ที่จะใช้ใน build นี้นะครับผมเลือกใช้เป็น Sharp Blade Pants นะครับคือมันจะมีหลาย ๆ วิธีในการเล่นนะครับสำหรับตัว Bounce แบบใหม่เนี่ยคุณจะไปเล่นในฝั่งของการ refill กระสุนด้วยการใช้กางเกง Tattoo Pants ก็ได้นะครับหรือจะใช้ Hot Dog ในการเพิ่ม base ค่า Bounce พื้นฐานก็ได้นะครับแต่สำหรับตัว Kumawink เราจะมีเงื่อนไขในการเล่นอยู่แค่ สาม อย่างนะครับสาม อย่างในที่นี้ผมจะไม่นับรวมในส่วนของกางเกงฮอทดอกนะครับเพราะว่าการชิ่งต่อของกระสุนเนี่ยมันจะไม่มีเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในตัวปืนนี้เนี่ยมันจะ rebound กลับมาแค่เป้าหมายหลัก แล้วมันจะไม่มีการชิ่งต่อ ดังนั้นการเพิ่มค่าพื้นฐานสำหรับตัวกางเกงฮอทดอกนะครับมันจะไม่ส่งผลกับบิวนี้นะครับส่วนที่สามารถส่งผลได้ณปัจจุบันเท่าที่ลองทดสอบมานะครับจะมีกางเกง Sharp Blade Pants กางเกง Tattoo Pants และรองเท้านะครับที่เป็นส่วนของ Early Boot นั่นเองนะซึ่งแน่นอนว่าจากการทดสอบทั้งหมดนะครับผมเลือกหยิบมาเป็น Sharp Blade Pants นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวปืนเองนะครับถ้าเราได้ฟังคำอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับตัว Bounce Trigger Count เนี่ยมันเพิ่มบวก หนึ่ง ถ้าเราทำการ reload กระสุนนะครับและแน่นอนว่ากางเกงก็จะเพิ่มอีก หนึ่ง ด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะทำการเพิ่มเป็นค่าพื้นฐานโดยที่ไม่ต้อง reload กระสุนเลยนะครับหมายความว่าเราสามารถมีกระสุนที่ทำการ rebound กลับเป้าหมายหลักได้สูงสุดถึง สาม ลูกเลยนะครับนี่แหละครับมันจะทำให้ตัว damage ที่ตัวเป้าหมายหลักจะต้องได้รับมันจะสูงขึ้นมากๆเลยนะครับและด้วยความที่มันเป็นปืนกายภาพนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้ามันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของ sniper หรือว่าต้องยิงเอาจุดอ่อนอะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำให้เล่นสาย crit damage เป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวคูณ damage เนี่ยมันจะเยอะและคำนวณง่ายนั่นเองนะครับสำหรับ build นี้นะครับผมเลือกใช้เป็น สี่ Lone Wolf แล้วก็ หนึ่ง Renegade นะครับส่วนใครอยากจะไปดึงศักยภาพในการเพิ่ม damage เนี่ยคุณสามารถใส่เป็นหนึ่ง Bastille ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะอยากปรับรูปแบบเป็นแบบไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการได้เลยนะครับแต่ด้วยความที่บิวนี้เนี่ยผมจะเน้นไปที่การ reload กระสุน ทุกๆ หก วินาทีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการเพิ่มโบนัส Reload Speed จาก Renegade เนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับบิวนี้นะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะเสริมเลยก็คือส่วนของปืนรอง support นะครับผมเลือกใช้เป็น ดี อี จุดห้าศูนย์ Wi-Fi นะครับปืนกระบอกนี้เนี่ยเราใช้เพื่อการแปะ Bullseye ใส่เป้าหมายนะครับ จริงๆ ใครจะใช้เป็นบิงโกก็ได้นะครับ เพราะว่าการสลับไปยิงบิงโกเนี่ยมันก็จะได้ส่วนของการันตี Bullseye ทุกครั้งที่ยิงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นสายเดียวกับผมที่ผมทำในบิวนี้นะครับ คุณจะเสียผลประโยชน์จากการ reload ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาโบนัส Trigger Count หก วินาทีบวกหนึ่งเนี่ย เวลาคุณสลับอาวุธเอฟเฟกนี้หายนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะสลับไปบิงโกตลอดเวลาเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ ดังนั้นผมเลยเลือกใช้เป็น Wi-Fi เพราะว่าตัว Wi-Fi เองเนี่ยสามารถกระจาย Bullseye ได้ด้วยนะครับทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มตัว Damage ที่ไปกระทบกับเป้าหมายได้มากขึ้นด้วยนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ mod และก็การแต่งปืนของ Kumawink กันนะครับว่าผมแต่งปืนและปรับปืนยังไงนะครับสำหรับตัว Accessory ปืนนะครับผมเลือกใช้เป็นทาง Stability นำเลยนะครับ เรื่องของความแม่นยำเนี่ยจริงๆมันก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะไปจูนเพิ่มได้ แต่ว่าในส่วนตัวแล้วนะครับผมจะดึงไปที่ค่าความนิ่งเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าการเพิ่มเรื่องของ accuracy เนี่ยเราสามารถทำได้โดยการคลิกขวาเพื่อขึ้น scope เต็มอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการคุมกระสุนเนี่ยเราสามารถคุมได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ ผมเลยจะไปเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายในการเล่นมากขึ้น ก็คือความนิ่งของปืนนั่นเองนะครับ ตัว Muzzle นะครับผมเลือกใส่เป็น forward flash hider Optic ใส่เป็น compact defect sight Tactics ใส่เป็น elite vertical grip และ Magazine ใส่เป็น Raid เอส เอ็ม จี Magazine นะครับ ส่วนกระสุนยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทดสอบด้วยใช้ทังสเตน เอส เอ็ม จี ธรรมดานะครับสำหรับส่วนต่อมาคือ mod ที่ผมเลือกใช้นะครับ คือ Bounce Rampage นะครับ ตัว Bounce Rampage เนี่ยจะทำให้เราสามารถดึง damage กับเป้าหมายได้มากขึ้นนะครับ ด้วยความที่กระสุนเนี่ยมันมีการ rebound กลับอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นตัวนี้จะมาดึงประสิทธิภาพขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าตัว Core Effect ของ Bounce Rampage เนี่ยมันมีการอธิบายไว้แบบนี้นะครับว่ายิ่งมีเป้าหมายเยอะมากแค่ไหนในการโดนกระสุน Bounce นะครับ จะทำการได้รับโบนัส Bounce Damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อตัวเลยนะครับ และด้วยความที่ปืนนี้เนี่ยมันสร้างเป็น เอ โอ อี อยู่แล้วนะครับ และสูงสุด สาม ตัวพอดีเลยนะครับ Bounce Rampage เลยจะดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่พอดีนะครับ เท่ากับเราจะได้ตัว Bounce Damage Bonus อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และส่วนของ Core Attribute เนี่ยที่ควรจะหาเลยนะครับสำหรับ build นี้นะ ควรจะหาเป็น Bounce Damage และก็ Bounce Crit Damage นะครับ ส่วน Option รองนะครับ คุณสามารถที่จะหาเรื่องของ Reload Speed หรือว่า Magazine มาเสริมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเจาะเรื่องของ Damage ไปเฉพาะทางอีกก็ไปหาเรื่องของ Damage Agent Grade หนึ่ง Normal Elite อะไรพวกนี้มาเสริมได้นั่นเองนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดู mod ตัวนะครับ เรามาดูในเรื่องของ Calibration ที่เลือกใช้กันหน่อยนะครับ ตัว Calibration ที่ผมเลือกใช้สำหรับ Kumawink นะครับ ผมเลือกเป็น Assault Style นะครับ เพราะว่าการเพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันส่งผลรวมนะครับทั้งในตัวของ Weapon Damage ที่ยิงกระสุนปกติและกระสุน Bounce นะครับ ดังนั้นตัว Damage Output เนี่ยมันก็จะเยอะกว่าปกติ รวมถึงมันจะมีการลด Magazine Capacity ลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย สามารถ reload กระสุนได้เร็วขึ้น และก็ยิงหมดแม็กได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ คือใครอยากจะยิงแล้วก็หยุดแล้วก็ reload อันนี้ก็ใช้วิธีการนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะคิดอะไรเยอะนะครับ ก็ทำ magazine ให้มันน้อยด้วยการใช้ตัว calibration แบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงหมดเสร็จปุ๊บรีตามเงื่อนไขปืนได้ปกติเลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งคำนวณเวลาเลยนะครับ และส่วนของ suffix รองนะครับผมเลือกใช้เป็น crit rate สองอันเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นสาย crit อยู่แล้วนะครับ เราจะไปเพิ่มอัตราการ crit ให้สูงขึ้น เพราะว่าในส่วนของ mod เนี่ยก็จะมีการจูนส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ดังนั้นตัวนี้สำคัญคือ crit rate ที่ calibration นะครับ มาดูในส่วนของ mod สวมใส่ในเกราะตัวกันบ้างนะครับ ว่ามีการปรับอะไรมาบ้างนะครับ mod เลือกใช้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับสาย crit ต้องใช้ Fateful Strike นะครับทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันง่ายครับในการเล่น คุณสามารถที่จะยิงจุดอ่อนหรือไม่ยิงก็ได้ เพราะว่าตัว Fateful Strike นะครับ มันจะทำการตัดเรื่องของ Damage จุดอ่อนออกไปเลย คุณยิงจุดอ่อนหรือไม่ยิงนะครับ Damage เท่ากันนะครับ ดังนั้นข้อชดเชยตรงนี้ก็เลยจะได้ในส่วนของ Crit Rate เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Crit Damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ส่วน Attribute รองนะครับ สามารถหาเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ Crit Damage บวกกับ Weapon Damage นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไปหาเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Damage Agent Enemy ส่วนประเภทไหน หรือว่าส่วนของ Magazine กับ Reload Speed อันนี้ก็หาได้ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ส่วนของหน้ากากนะครับ ผมเลือกใช้เป็น Precision Bounce Violence นะครับ ตัวนี้ตัว Core Effect มันจะทำการเพิ่ม Damage Bonus Bounce ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่ามีการชิ่งกระสุนไปแล้ว หก ครั้งนะครับ หลังจากมีการชิ่งไปครบ หก ครั้งนะครับ Damage Bounce เนี่ยมันจะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ด้วยความที่ปืนนี้เป็น เอ โอ อี และรวมไปถึงเราชิ่งกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ มันจะทำงานได้เร็วมากนะครับสำหรับ Precision Bounce นะ ส่วนของ Attribute นะครับก็คือตามนี้เลยนะครับ เป็น Crit Damage Weapon Damage นะครับ มาดูในส่วนเสื้อกันบ้างนะครับ เสื้อผมเลือกใช้เป็น Crit Damage Enhancement นะครับ เพิ่ม Crit Rate เพิ่ม Crit Damage นะครับ แล้วก็ตัว Attribute Effect เนี่ยก็เลือกเป็น Crit Damage กับ Weapon Damage นะครับ กางเกงนะครับ เลือกใช้เป็น Dead Shot Violence นะครับ เพราะว่าเราจะสร้างความเสียหาย Crit Damage เพิ่มขึ้นสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็เราติด crit บ่อยอยู่แล้วสำหรับการ bounce นะครับ ดังนั้นการเก็บตัวโบนัส Crit Damage ตรงนี้ง่ายมากนะครับ และสำหรับส่วนของ Attribute รองนะครับ ถ้าหาติด Weapon Damage ได้ก็จะดีมากนะครับ อันนี้คือมันหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยใช้แบบนี้ไปก่อนนะ ส่วนของถุงมือนะครับ ผมลองเปรียบเทียบระหว่าง Crit Amplifier กับ Crit Boost ที่เพิ่ม Crit Rate อย่างเดียวแล้วนะครับ สรุปคือการเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Crit Rate เนี่ยไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้นสำหรับการสร้าง Damage อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าด้วยความที่กระสุนเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ดังนั้นเราไปเพิ่มโอกาสการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมดีกว่า ก็เลยจะไปดันเรื่องของ Crit Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เข้ามาแทนนะครับ รองเท้าอันนี้หลายคนเลือกอาจจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับรองเท้านะครับคุณจะไปใช้ Cover Advance ที่เป็นเพิ่ม Weapon Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่โดน damage มาแล้วอย่างน้อย สี่ วินาทีนะครับ แต่ด้วยความที่ปืน เอส เอ็ม จี เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของระยะบ้างนะครับ ยิ่งเรายิงไกลมากตัว damage ก็จะโดนลดตามระยะด้วยนะครับ รวมถึงกระสุน bounce ด้วยนั่นเองนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมเลยตัดปัญหาเรื่องเงื่อนไขตรงนั้นออกนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะโดน damage บ้าง ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น Munition Amplifier นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราทำงานได้ตลอดเวลานะครับ เพิ่ม Damage Weapon เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Attribute รองเป็น Crit Damage Weapon Damage นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของ Cradle กันต่อนะครับว่ามีการใช้ Cradle อะไรอยู่นะครับ Cradle ที่ใช้นะครับก็จะมี Anti-Phase นะครับสำหรับตัว SMG นะครับเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Bounty Hunter นะครับสำหรับกรณีที่เรายิงกับการ mark ศัตรูนะครับก็ได้ Weapon Damage เสริมมาอีกนะครับ Tactical Combo เพิ่ม Weapon Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Fortress Link อันนี้คือจะใช้ก็ได้นะครับในกรณีที่คุณอยากจะรำเต็มระบบเราใช้ขวานใช้อะไรพวกนี้มาเสริมนะครับก็สามารถใช้ Fortress Link มาเสริมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ Deviation Master นะครับในกรณีที่สู้กับบอสนะครับก็ตัวนี้สำคัญนะครับเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ Daily Combo นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มหลักๆ คือกระสุน Bounce อยู่แล้วนะครับ Bounce Effect ก็จะเพิ่ม damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ Lone Walker นะครับอันนี้แล้วแต่เลือกนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปกับเพื่อนคุณสามารถใช้ Side by Side ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นคนเดียวก็ใช้เป็น Lone Walker จะดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับเป็น Bounce Rampage นะครับตามชื่อ mod เลยนะครับหลังจากที่ Trigger Bounce นะครับ Bounce ก็จะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่อยู่สูงสุดนะอย่างแรกนะครับเรามาเริ่มทดสอบกับการใช้งานกับเป้าเดี่ยวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งาน Sharp Blade Pants เนี่ยการชิ่งกลับของกระสุนเข้าเป้าหมายหลักเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะมีสองลูกที่ชิ่งกลับมานะดังนั้นนี่แหละครับคือการทำงานของตัวกางเกงนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเรารีกระสุนเนี่ยมันจะได้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ damage ที่สร้างขึ้นกับ dummy เมื่อกี้นะครับมีถึงสามคิดด้วยกันเลยนะครับหลังจากที่หยุดการยิงไปแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ดี พี เอส กันแบบธรรมดาโดยที่ยังไม่มีการแปะ Bullseye และก็ยังไม่มีการกินอาหารนะครับว่ายิงปกติเนี่ย damage เท่าไหร่นะครับผมจะยิงแบบที่ไม่มีการเพิ่มโบนัส Bounce Trigger เขาจากการ reload กระสุนก่อนนะครับ การยิงปกติเนี่ย ดี พี เอส จะอยู่ที่ราวๆ สามหมื่น นะครับหมด max ก็ได้ประมาณเกือบแสนนะครับสำหรับ damage รวมนะทีนี้เดี๋ยวมายิงกันแบบที่มีการ reload เอา Bounce Trigger เขาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งลูกด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่า damage เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากเลยนะครับจากประมาณเกือบแสนนะครับตอนนี้เป็นแสนเจ็ดแล้วนะครับก็ damage เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันแบบที่แปะ Bullseye แล้วไม่กินอาหารกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ damage output หนึ่ง magazine นะครับก็จะอยู่ที่ราวๆ สองแสน ดี พี เอส ก็จะพุ่งขึ้นไป สามหมื่น กว่าหน่อยๆนะครับก็ตามที่เห็นอันนี้คือเป้าเดียวนะครับทีนี้เราจะมาดูกันแบบเป้าหมู่นะครับก็จะไม่ test อะไรมากนะครับก็เดี๋ยวแปะไปทีเดียวเลยนะครับแปะ Bullseye รีกระสุนแล้วก็ยิงทีเดียวมาดูกันบ้างนะครับว่าเป้าหมายหลักเนี่ยที่โดน damage เท่าไหร่นะครับ สำหรับ damage หนึ่ง magazine นะครับ ดี พี เอส ก็พุ่งไปเกือบแสนเลยนะครับ รวมถึง Total Damage เนี่ยทำได้ราวๆ สี่แสนเลยนะครับ อันนี้ยังไม่มีอาหาร buff ไม่มี Deviant นะครับ ก็ใครอยากไปรำเต็มระบบใส่ Deviant อาหาร buff บวกรำขวานอันนี้ก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ทีนี้เรามากินอาหารชิ้นสำคัญนะครับสำหรับ build damage กายภาพนะครับ ตัวจบผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ Mix Fried Hot Dog นะครับ ตัวนี้คำนวณ damage แบบชุดเดียวนะครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับ ถ้าเป้าหมายติดสถานะ Bull's Eye อยู่นะครับ damage ที่ได้รับจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่า damage นั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Element เป็นกายภาพ เป็น damage ปืนปกติ damage Bounce Effect หรืออะไรพวกนี้ เพิ่มหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแนะนำว่าตัวนี้นะครับ จากการทดสอบมาทั้งหมดแล้วนะครับ อาหารนี้มันเป็น god tier เลยนะครับ Mix Fried Hot Dog จบในตัวนะครับ อ่า ดี พี เอส ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ แสนทะลุไป สองแสนเลยนะครับ แล้วก็ total damage ก็ตามนั้นนะครับ ก็ราวๆ ห้าแสน หกแสนได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะติด crit บ่อยแค่ไหน ติดตัว precision bounce เยอะแค่ไหนนะครับ มันจะทำให้ damage ตรงนั้นแหละ output ออกมาได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นแบบไม่ต้องแปะ Bull's Eye เดี๋ยวมาดูสภาพกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการใช้งานในไซโลแล้วก็ Monolith กันดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got Got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
หลังจากที่มีการทดสอบในไซโลแล้วก็ Monolith นะครับ ก็เดี๋ยวมาให้คะแนนความน่าใช้งานกันดีกว่านะครับ คะแนนความน่าใช้งานในปัจจุบันนี้สำหรับตัว เอ็ม พี เอส ไฟว์ Kumawink นะครับ เต็ม สิบ เนี่ยผมให้คะแนนความน่าใช้งานอยู่ที่ เก้าจุดห้า คะแนนเลยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้เนี่ยมันเป็นปืนที่ปรับมาใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นมาก รวมถึงปืนนี้นะครับผู้เล่นใหม่ก็สามารถหยิบไปใช้เล่นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าคุณสามารถที่จะเอาไปเคลียร์มอนเป็นกลุ่มได้ด้วย รวมถึงใช้กับบอสเดี่ยวๆก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาในการฟาร์มดันฟาร์มอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยจะจบได้ด้วยกระบอกนี้กระบอกเดียวเหมือนกันนะครับสำหรับตัวสายกายภาพนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นสายปืนที่เป็น crit damage เป็นปืนกลปืนอะไรพวกนี้นะครับ เอ็ม พี เอส ไฟว์ Kumawink เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมอยากจะขอนำเสนอให้คุณได้ลองหยิบมาเล่นดูนะครับ ส่วนข้อเสียเพียงอย่างเดียวนะครับที่มันอาจจะไม่ได้เต็ม สิบ คะแนนหรืออะไรพวกนี้นะครับคือเวลายิงเป้าเดี่ยวที่ไม่มีminion หรือไม่มีพันธมิตรอะไรเสริมเนี่ยตัว damage output ที่เป้าหลักจะได้รับเนี่ยมันจะน้อยพอสมควรนะครับแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเล่นไม่ได้นะครับมันเป็นปืนที่ดีสำหรับการเล่นเป็นกลุ่ม และใช้ได้ง่ายสำหรับการเล่นเป็นเป้าเดี่ยวด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้และยังไม่ได้กด sub กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันได้นะ และก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ่าทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้ช่องของผมมีระบบ Membership ไหมทุกคนได้กดแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนกันสามารถที่จะสมัคร Membership ได้เลยนะครับ และรวมไปถึงสามารถที่จะใช้ Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนั้นๆที่คุณชื่นชอบได้เลยนะ แค่คุณสนับสนุนผม ผมก็มีกำลังใจในการพัฒนาและก็อัปเกรดตัวเองในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Cloudlake นะครับ